พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านครับ พึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะแท้จริงแล้วการตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือเสบียงที่ดีเลิศ ที่จะช่วยให้เราปลอดภัยทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่าน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีชีวิตอยู่ จนถึงเดือนนี้ตามปฏิทินอิสลามแล้วนั่นก็คือเดือนซะฟัร เป็นเดือนลำดับที่สอง ตามปฏิทินอิสลาม คำว่าซะฟัรนะครับมันก็มาจากภาษาอาหรับที่เราคุ้นเคยกันดีสำหรับคนที่เรียนภาษาอาหรับ นะมันแตกออกมาจากคำว่าซิฟรอิสฟาร์ก็คือการว่างเปล่า การสูญเสียหรือสูญสิ้น ดังนั้นนักวิชาการนะครับจึงได้ ให้คำนิยามหรือบอกที่มาของการตั้งชื่อเดือนนี้ว่า พอถึงเดือนซอฟัรบรรดาชาวมักกะทั้งหลายจะออกเดินทางก็เลยทำให้เมืองมักกะนั้นว่างเว้นจากผู้คน หรืออีกทัศนะเนี่ยบอกว่า พอถึงเดือนซอฟัรพ้นจากเดือนมุฮัรรอมแล้วเนี่ย นะครับ บรรดาพวกมุชริกินมักกะก็ต่างพากันทำสงครามและปล้นสะดม ใครเดินทางผ่านมาพวกเขาก็จะยึดทรัพย์จนกระทั่งว่า ทรัพย์สินของคนเหล่านั้นมันสูญเสียและสูญสิ้นไป แต่ไม่ใช่ประเด็นนะครับหรือว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่แค่ชื่อ แต่ประเด็นมันอยู่ที่รายละเอียดและเนื้อหาที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเดือนนี้ ถ้าหากว่าเราย้อนยุคไป เรียนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเดือนซอฟัรเนี่ย เราจะเห็นว่าบรรดามุชริกีนในมักกะห์ นะครับเขาจะทำการเล่นกับหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่สองประเด็นหลักๆหนึ่งก็คือการเปลี่ยนเดือนต้องห้ามของอัลลอฮฺ เลื่อนเดือนต้องห้ามของอัลลอฮฺเปลี่ยนเดือนฮัจญ์ไปตามอารมณ์ของพวกเขา นี่คือความเสียหายความเลวร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่บรรดามุชริกีนในมักกะได้ทำเอาไว้ และก็ประเด็นต่อมาก็คือการเชื่อว่าเดือนซอฟัรนั้น เป็นเดือนอัปมงคล การเปลี่ยนเดือนการเลื่อนเดือนของบรรดามุชริกีนในมักกะเนี่ยมีอยู่3รูปแบบ รูปแบบที่1นะครับซึ่งเป็น รายงานของท่านอิบนุอับบาสนะครับบอกว่า มีผู้นำชาวกุเรชเนี่ยชื่อว่าจุนาดาบินอัลฟบินอุมัยยะอันกีนานี ทุกฤดูฮัจญ์ พวกเขาเนี่ยจะยืนขึ้นมาแล้วก็ประกาศให้กับบรรดาพวกมุชริกที่มาทำฮัจญ์ มุชริกเขาก็มีการทำฮัจญ์ ก็ประกาศว่า อาลาอินนะอาบาซุมามะลายูอาบุวะลายูจาบ อาบาซุมามะเนี่ยเป็นผู้นำ มักกะฮ์ ผู้นำมุชริกีน จะไม่ถูกตำหนิ และจะไม่ถูกไต่สวนใดๆคือพูดอะไรถือว่าเป็นประกาศสิทธิ์ และเขาก็บอกว่าอาลาอินนะซอฟรอนอัลอามุลอวัลฮาลาลุน เดือนซอฟัรเดือนนี้ปีนี้เดือนซอฟัรจะถูกเปลี่ยนกฎว่าเป็นเดือนต้องห้าม ปกติแล้วนะครับเดือนอาหรับเนี่ย เป็นกฎที่บรรดาชาวอาหรับทั้งหมดจะรู้และก็ยอมรับเป็นเอกฉันท์เลยนะครับว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดว่าเดือนต้องห้ามมี4 เดือนและพวกเราจะไม่ทำสงครามกัน แต่พอ มันไม่ตรงกับอารมณ์มันไม่สบกับอารมณ์ เดือนต้องห้ามมันนานเกินไปแต่พวกเรากระหายที่จะทำสงคราม พอทำสงครามแล้วพวกเราได้ทรัพย์สินเงินทองพวกเราได้ผลประโยชน์จากสงคราม ก็เลยเปลี่ยนเดือนฮารอมนะครับเลื่อนความฮารอมของเดือนหนึ่งในปฏิทินอิสลามเรียกว่าเดือนมุฮัรรอมเนี่ยไปสู่เดือนซอฟัรเพื่อที่พวกเราจะได้ทำสงคราม นี่คืออาชญากรรมอันที่หนึ่งของพวกมุชริกีนมักกะฮ์ที่ได้เปลี่ยนกฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอันที่สอง รูปแบบที่สองก็คือเพิ่มเดือนฮารอมขึ้นจาก4 เดือนเป็น5 เดือน เพิ่มเดือนฮารอมขึ้นจาก4 เดือนเป็น5 เดือน ปกติแล้วเดือนฮารอมมีเดือนรอญับ ซุลกะดะห์ซุลฮิจญะห์และก็มุฮัรรอม แต่มาปีนี้นะครับผู้นำบางคนขึ้นประกาศว่าต่อไปเดือนซอฟาร์จะเป็นเดือนต้องห้ามด้วยเพราะหนีจากความอัปมงคล การเปลี่ยนเหล่านี้มาจากอารมณ์ใฝ่ต่ำล้วนๆและ รูปแบบที่3การเปลี่ยนเดือนที่อัลลอฮ์ทรงลงกุรอานลงมาตำหนิพวกเขานั่นก็คือตับดีลุลฮัจญ์ เขาจะเปลี่ยนเดือนทำฮัจญ์ตามอารมณ์ของพวกเขา ปีนี้อาจจะทำฮัจญ์ในเดือนมุฮัรรอม ถ้าเขาทำฮัจญ์ในเดือนมุฮัรรอมปีนี้ ปีหน้าเขาก็จะทำในเดือนมุฮัรรอมนั่นหมายความว่า1 เดือนเนี่ยเขาจะทำฮัจญ์2 ปี นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเป็นซอฟัร ก็จะทำอีก2 ปีในเดือนซอฟัร แล้วก็เลื่อนไปเป็นรอบิอุลอวัลรอบิอุลซานีจนกระทั่งมาถึงปีก่อนฮัจญ์อำลาของท่านนบี ที่นบีได้ส่งท่านอบูบักรไปทำฮัจญ์เนี่ย ตรงกับซุลกะดะห์ไม่ใช่ซุลฮิจญะห์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดและปิดท้ายอย่างสวยงามให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการที่ท่านนบีได้ พิชิตมักกะห์ ฮัจญ์ปีนั้นตรงกับซุลฮิจญะห์ ฮัจญ์ปีนั้นตรงกับซุลฮิจญะห์ ที่ผมนำมาเกริ่นตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธการกุฟร ทรงกริ้วการปฏิเสธศรัทธาอยู่แล้ว แต่ด้วยกับการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ ทำให้อัลลอฮ์ได้โกรธบรรดากาเฟร มากเป็นเท่าทวีคูณ ปกติอัลลอฮ์ได้ทรงโกรธกริ้วการปฏิเสธอยู่แล้ว แต่พอบรรดากุฟาร์มุชริกีนทำพฤติกรรมในการเปลี่ยนของ ฮาลาลให้เป็นฮารอม ของฮารอมให้เป็นฮาลาลอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงลงอายะห์กุรอานลงมานะครับว่า อินนามันนะซีอุซิยาดะตุนฟิลกุฟร แท้จริงการเลื่อนเดือน การเปลี่ยนเดือนมันคือการเพิ่มความปฏิเสธให้กับคนเหล่านี้ นั่นหมายความว่าวันนี้ พวกเราการเปลี่ยนเดือนการเลื่อนเดือนการสับเปลี่ยนเดือนมันไม่มีแล้วในยุคของเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าการเปลี่ยนของฮาลาลเป็นของฮารอมการเปลี่ยนของฮารอมเป็นของฮาลาลจะเป็นที่อนุมัติ และโทษของมันนั้นถึงขั้นตกศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าวันนี้มีคนมาบอกว่า ยุคของเรามันเปลี่ยนไปแล้ว เราหนีไม่พ้นกับดอกเบี้ย นั่นหมายความว่าดอกเบี้ยก็ฮาลาลได้แล้ว ใครก็ตามที่บอกว่าดอกเบี้ยฮาลาลเขากำลังเปลี่ยนกฎของอัลลอฮ์ ยุคของเรามันเปลี่ยนไปเราห้ามไม่ได้แล้วซีนาดังนั้นซีนาก็น่าจะเป็นเรื่องฮาลาลได้แล้วปล่อยไป เรื่องของวัยรุ่นมัน เรากำลังเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ วันนี้เปลี่ยนของการพนันเป็นของฮาลาล ของที่มันฮารอมเป็นของฮาลาลของที่ฮาลาลเป็นของฮารอม นะครับ บาปที่จะได้รับการโกรธกริ้วที่จะได้รับภาคผลที่จะได้รับก็ไม่ต่างอะไรกับการเปลี่ยนกฎของบรรดามุชริกีนในมักกะฮ์ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง และอีกประเด็นต่อมาประเด็นที่สองที่เกิดขึ้นกับมุชริกีนมักกะฮ์และมันยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของเราไม่หายไปไหน จนกระทั่งอิหม่ามอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่ง นั่นก็คือมาซาอิลุนญาฮิลียะห์ ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมญาฮิลียะห์ที่มันไม่ได้หายไปไหน ที่มันยังคงอยู่ในชีวิตของพวกเราจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ผ่านมา 1,400 กว่าปีแล้วก็ยังมีอยู่นั่นก็คือเรื่องอัตตะชาอุมฟีซะฟัร การเชื่อในเรื่องของลางร้ายการเชื่อในเรื่องของความอัปมงคลการเชื่อว่าวันนั้นจะสร้างความอัปมงคลจะเกิดลางร้ายนก แสกนก ฮูกนกนั่นนกนี่นะครับบินผ่านบ้านตากระตุก จิ้งจกทักจะกลายเป็นลางร้าย พฤติกรรมความเชื่อนี้มา 1,400 กว่าปีแล้วมาก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำตั้งแต่ยุคญาฮิลียะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหลังจากที่ท่านนบีได้นำอิสลามมาเผยแพร่นำอิสลามมาเผยแผ่เนี่ย ท่านนบีก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ที่เข้ารับอิสลามและเคยได้รับอิทธิพลว่าเดือนซอฟัรนั้นเป็นเดือนอัปมงคล หรือบางคนไปยังมีความเชื่อว่าการเปลี่ยนเดือนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อนุญาตให้ทำได้นบีก็เลยมาบอกสอนอากีดะห์ให้กับคนเหล่านี้ว่าลาอะดวะวะลาติยะรอตะวะลาฮามะตะวะลาซอฟัร และในบางริวายะห์เพิ่มมาอีกว่าวะลาเนาอะวะลากูละ เรามาฟังคำอธิบายสั้นๆกัน ลาอะดวะ ไม่มีโรคติดต่อ พอเราฟังแค่นี้แล้วเราอาจจะยังไม่เข้าใจ ทั้งที่โควิดที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าโรคติดต่อมันมี ทำไมนบีจึงบอกว่าไม่มีโรคติดต่อ นั่นหมายความว่านบีกำลังจะสอนอากีดะห์ให้กับบรรดาซอฮาบะห์และก็รวมไปถึงพวกเราทุกคนว่า ไม่มีสิ่งใดที่เป็นสิ่งถูกสร้างที่มันจะส่งผลด้วยตัวของมันเอง ไม่มีอำนาจด้วยตัวของมันเอง โรคระบาดมันไม่ได้เกิดได้แพร่กระจายด้วยกับตัวของมันเองแต่ผู้ที่ทำให้เกิดคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวและอยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮฺเท่านั้น จนกระทั่งนะครับมี ซอฮาบะห์บางคนที่เป็นอาหรับเบดูอีนนะครับที่เลี้ยงอูฐเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะในทะเลทรายก็ได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็พูดกับท่านนบีบอกว่า ฟะมาบาลุลอิบิลิตะกูนุฟิรรัมลิ กะอันนะฮัซซิบะ แล้วท่านเห็นว่าอย่างไร อูฐเนี่ยที่มันวิ่งเต้นอย่างกระฉับกระเฉง นะครับ แล้วพอมีอูฐอีกตัวหนึ่งถูกจับมาเลี้ยงในคอกเดียวกันแต่ไออูฐตัวเนี้ยมันเป็นโรค แล้วมันก็แพร่โรคให้กับตัวอื่นๆท่านจะเห็นว่าอย่างไรท่านจะพูดว่าอย่างไรท่านจะชี้แจงว่าอย่างไรครับรอซูลุลลอฮ์นบีก็บอกว่าฟะมันอะดาอัลอวัล และใครกันเล่าที่ให้มัน ตัวแรกมันเป็น และใครกันคือผู้ที่ทำให้ตัวแรกมันเป็น โรคมันกระจายด้วยตัวของมันหรือไม่ใช่ คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นที่เป็นผู้ทรงกำหนดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิด นั่นหมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่ประสบกับเรา สิ่งใดก็ตามที่ประสบเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวของมันเองนอกจากอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดจึงมีคำพูดเสมอนะครับที่ให้เราได้พูดออกมาเมื่อเราถูกบททดสอบกัดดะรัลลอฮุมาชาฟะอัล อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดแล้วอัลลอฮ์เป็นผู้ประสงค์แล้วถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ไม่มีทางเกิดขึ้น ลาอะดวะ วะลาติยะเราะห์ ต่อมานะครับวะลาติยะเราะห์ ไม่มีการเชื่อเรื่องโชคลาง ฤกษ์งามยามดีแต่ในภาษาอาหรับนะครับนิดนึงนะครับตียเราะห์มาจากคำว่าตอยรุนที่แปลว่านก เพราะอาหรับในยุคก่อนเนี่ยเวลาเขาจะออกสงคราม เวลาเขาจะดำเนินกิจการอะไรก็ตามแต่ เขาจะเอานกมาแล้วก็ปล่อยไป แล้วก็ทำการเสี่ยงทายจากการบินของนก ถ้านกมันบินไปข้างหน้ามันเหมือนกับเป็นโค้ดหรือว่ารหัสว่าก้าวหน้า ถ้าบินถอยหลังก็เหมือนกับว่าถอยหลังนะครับไม่พัฒนาไปข้างหน้าก็หยุดก่อนหรืออาจจะไปทางขวาหรืออาจจะเป็นทางซ้ายมันจะมีรหัสของเขาหมด นั่นหมายความว่าเขากำลังผูกกิจการความสำเร็จทั้งหมดของเขาอยู่กับนกตัวหนึ่ง ถ้านกมันบินไปข้างหน้าเขาก็จะดำเนินกิจการต่อแต่ถ้านกมันไม่บินหรือมันบินกลับหลังหยุดเราจะยังไม่ทำอะไรเพราะมันจะไม่ได้รับความสำเร็จ ถ้าหากว่าพฤติกรรมนี้ความเชื่อนี้เนี่ยเขาเชื่อว่า ถ้านกมันบินไปข้างหน้า เป็นสัญญาณบอกว่าอัลลอฮ์บอกให้เราทำ แบบนี้เรียกว่าชิริกเล็ก ไม่หลุดออกจากชิริกเลยเพราะยังผูกพันอยู่กับนกอยู่แต่เพียงแต่ว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยเขายังผูกอยู่กับอัลลอฮ์อยู่บางเรื่องก็คือถ้ามันไปข้างหน้าแปลว่าอัลลอฮ์ให้เราได้ทำต่อ เขายังบอกว่าอัลลอฮ์ให้เขาได้ทำต่อแต่สาเหตุที่เขามาบอกเอาไปผูกกับนกเนี่ยมันไม่มีตัวบทให้กระทำจึงถูกเรียกว่าชิริกเล็กเป็นอย่างต่ำ แต่ถ้าเขาเชื่อว่าการเสี่ยงเซียมซีเนี่ยหรือการปล่อยนกไปหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในทำนองนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นด้วยกับตัวของมันเอง ถ้านกมันบินไปข้างหน้า เราจะได้รับความสำเร็จเพราะการบินของนกตัวนี้ไปข้างหน้านั่นคือชิริกใหญ่ทันที นี่คืออากีดะห์ที่มันเกิดขึ้นในยุคอดีตและมันยังคงมีอยู่ในยุคปัจจุบัน การเสี่ยงทายการทำนายทายทักการเชื่อเรื่องโชคลางของขลังนะครับที่มันเกิดขึ้น ตากระตุกที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้บางทีเสียงนกร้องบางทีเสียงจิ้งจกบางทีเสียงนั่นบางทีเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับคนบางคนไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยเพราะกลัวมีผลกระทบกับชีวิตเพราะสิ่งเหล่านี้เขาเชื่อกันว่ามันเป็นลางบอกเหตุ บางทีก็เชื่อว่านะครับวันพุธของเดือนซอฟัร นะบางคนบางกลุ่มเขาเชื่อว่า ทุกพุธสุดท้ายของเดือนซอฟัรจะมีบาลาลงมาจากฟากฟ้า 320,000 บาลาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ไม่รู้เอามาจากไหน นะครับถึง 320,000 บาลาที่จะลงมาดังนั้นพวกเราทั้งหลายจะต้องปกป้องบาลาด้วยกับการอะไรครับทำน้ำซอฟัรขึ้นมาสิ เขียนอายะกุรอานอายะนั้นสิอายะนี้สิให้เขียนคำว่าสลามุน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 ในอายะต่างๆให้ไปหามาให้หมดแล้วก็มาเขียนลงในน้ำแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็เอามาดื่มแล้วก็มีการทำอิบาดะห์เฉพาะเพื่อปกป้องบาลาถึง 320,000 บาลาที่จะลงมาในเดือนซอฟัร ความเชื่อนี้ยังไม่หายไปไหน และยังเกิดขึ้นและยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะมีมาตั้งแต่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาก่อนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะประกาศเตาฮีดด้วยซ้ำนบีก็เลยมาสอนบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอย่าเชื่อเด็ดขาด เมื่อพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาแล้วทุกอย่างจะต้องผูกอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์และสิ่งใดที่อัลลอฮ์ประสงค์ใครก็ห้ามไม่ได้ นะครับ วะลาตียเราะห์นบีจึงบอกว่าอัตตียเราะตุชิรกุนตียเราะห์เนี่ยการเชื่อเรื่องโชคลางเลิกงามยามดีจะแต่งงานก็ต้องดูเลิกดูยามนะครับจะออกบ้านต้อง9 โมง 10 โมงจะได้อยู่กินกันอย่างมีความสุขจะต้องนั่นจะต้องนี่ผูกกับวันผูกกับชื่อผูกกับเวลาทั้งหมดเป็นมาซาอิลุนญาฮิลียะห์ ทั้งหมดเป็นแนวทางความเชื่อของพวกญาฮิลียะห์ที่อิสลามยังไปไม่ถึงเขา พออิสลามมาแล้วนบีห้ามและยกเลิกทั้งหมดและบรรดาซอฮาบะห์ก็ออกมาต่อต้านความเชื่อและพฤติกรรมนี้ทั้งหมด เป็นมติเอกฉันท์ นะครับเป็นมติเอกฉันท์ และ ท่านอิบนุมัสอูดนะครับก็บอกว่า อัตติยเราะตุชิรกุน การเชื่อเรื่องโชคลางโชคร้ายลางร้ายเนี่ยเป็นชิริก วะมามินนาอิลลาวะลากินนัลลอฮะยุซฮิบุฮุบิตตะวักกุล และพวกเราแต่ละคนเนี่ยแทบจะไม่รอดจากความรู้สึกเหล่านี้ในใจ แปลว่าอะไรครับบางครั้งเนี่ย สิ่งที่มันเป็นความเชื่อของคน ทั่วไปที่ยังไม่เข้าใจอิสลามหรือเป็นความเชื่อของคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยมันอาจจะส่งอิทธิพลมาหาหัวใจเราบ้างบางทีเราจะออกบ้านเอ๊ะจิ้งจกทักเราออกไปก็จริงเราเดินทางต่อไปก็จริงแต่มันยังรู้สึกไม่สบายใจ นี่แหละคือความหมายของอิบนุอับบาสบอกว่าแทบจะไม่มีใครรอดพ้นแต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือเขาให้มันขจัดออกไปจากหัวใจของเขานั่นก็คืออัตตะวักกุลการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเข้มแข็งเชื่อมั่นในอัลลอฮ์นะครับการเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ตะวักกัลเนี่ยมันเป็นความเกี่ยวข้องสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นกับอัลกอฎอวัลกอดัรการที่เรานั้นเชื่อว่าการกำหนดทุกสิ่งอย่างนั้นมาจากอัลลอฮ์เท่านั้น แล้วเราก็จะออกบ้านไปด้วยความมั่นใจเราจะไม่กลัวเด็ดขาดนะครับกับสิ่งที่มันประสบกับเราไม่ว่าจะจิ้งจกทักไม่ว่าจะมีใครทักไม่ว่าจะมีเสียงนั่นเสียงนี่หรืออะไรก็ตามแต่จะไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นกับหัวใจของเราเพราะวันนี้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าวันนี้เรามี Facebook ใช่ไหมเรามี TikTok ใช่ไหมเรามีแพลตฟอร์มนั่นแพลตฟอร์มนี่เต็มไปหมดเลยและปฏิเสธไหมครับว่า ข้อความที่เข้ามาหาเราบางครั้งมันเป็นข้อความที่เกี่ยวข้องกับชีริก และมันส่งผลกับหัวใจของเราถ้าท่าน ไม่ส่งข้อความนี้ต่อไปอีก20คนท่านจะพบกับ เรื่องไม่ดีในชีวิต ถ้าท่านเกิดในปีนั้นเกิดในวันนี้เป็นปีที่ท่านกำลังจะโชคร้ายพอเราอ่านปุ๊บเป็นยังไงครับรู้สึกไม่สบายใจเคยมีไหม ถ้าเคยมี เราต้องต่อสู้กับมันดังนั้นนักวิชาการจึงแบ่งนะครับคนออกเป็น3กลุ่มเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ถ้าท่านไปอ่านเจอถ้าท่านได้ยินมาถ้าท่านไปเห็นมาเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อที่มันเป็นเรื่องลางร้ายฤกษ์งามยามดีทั้งหลายเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งก็คือเขาจะรับมันมาทันที ถ้ามีคนบอกว่าท่านอายุ25ใช่ไหม ท่านจะเจอนั่นเจอนี่ท่านมีชื่อนำหน้าด้วยกับดอเด็กใช่ไหมหรือสอเสือใช่ไหมนะท่านจะเจอสิ่งนั้นเจอสิ่งนี้ คนกลุ่มที่หนึ่งจะเกิดผลกับหัวใจทันทีและก็จะรับมาทันทีแล้วเขาจะไม่กล้าทำอะไรเลย นี่คือกลุ่มที่อากีดะห์เสียทันที อากีดะห์เขาพังทันทีถ้าเขา รับเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็ยอมมันแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการใดๆทั้งสิ้น แล้วเชื่อไปตามในสิ่งที่มีคนทักมา อากีดะห์เขาพังทันที กลุ่มที่สอง นะครับพอได้ยินเรื่องราวเหล่านี้เห็นเรื่องราวเหล่านี้แต่ก็ยังออกไปอยู่แต่ก็ยังเดินทางอยู่แต่ก็ยังออกไปค้าขายอยู่แต่ลึกๆในใจยังกังวล ลึกๆในใจยังกังวลก็ขับรถไปเนี่ยแต่ไม่ได้หยุดอยู่บ้านแต่ก็ยังขับรถออกไป นะครับไปเปิดร้านอยู่แต่กังวลตลอดเลยเอ๊ะมันจะเป็นไหมนะมันยังจะเป็นที่อย่างที่เขาพูดไหมนะ อย่างนี้ก็ไม่ปลอดภัย แบบนี้ก็ยังไม่ปลอดภัย และอย่างที่สามนี่แหละครับคือสิฟัตลักษณะของมุมินที่มีความตะวักกัน การมอบหมายต่ออัลลอฮ์มีอะกีดะห์ที่มั่นคงก็คืออะไรจะทักจะเห็นอะไรจะได้ยินอะไรนะครับใครจะบอกเดือนไหนเป็นรางร้ายใครจะบอกอะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้เขาไม่สนใจทั้งสิ้น เขามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวหัวใจเขามอบหมายกับอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเขาจะออกจากบ้านไปเขาจะดำเนินกิจการของเขาต่อไปโดยไม่กังวลใดๆทั้งสิ้น นี่คือผู้ศรัทธาคนที่มีอะกีดะห์ถูกต้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจึงบอกในหะดีษบทหนึ่งนะครับบอกว่า มันรัดดัตฮุตติยเราะห์ มินฮาจติฮิฟะกัดอัชรกะ ใครก็ตามแต่ ที่ลางร้าย ทำให้เขาต้องหยุดภารกิจของเขาเขาได้ทำชีริกแล้ว ลางร้าย ด้วยกับการได้ยินด้วยกับการมองเห็นทำให้เขาต้องยุติภารกิจของเขาไม่ออกไปแล้วเพราะได้ยินเสียงจิ้งจกไม่ออกไปแล้วเพราะได้ยินคนทัก เขาจะไม่ออกจากบ้านไปนบีบอกว่าคนคนนั้นได้ทำชีริกแล้วถึงแม้ว่าเขาจะนั่งอยู่บนโซฟาที่บ้านของเขา อันนี้เป็นหะดีษเสริมอันนี้เป็นคำพูดเสริมของผม เพื่อที่จะให้เราได้เห็นภาพว่าคนคนนี้ต่อให้ไม่ออกไปไหนก็กลายเป็นคนที่ทำชีริกแล้ว ไม่ใช่เรื่องเล็ก ดังนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย การทำชีริกการทำสิ่งที่เป็นบาปที่มหันต์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยโทษให้ในวันกิยามะห์ถ้าเขาไม่เตาบัตกับเนื้อกับตัว มันเกิดขึ้นกับพวกเราได้อย่างง่ายดายในโลกยุคปัจจุบัน ในสมัยก่อนคนคนหนึ่งจะทำชิริกได้ ต้องออกเดินทางจากบ้านไป แต่คนสมัยเรา ชิริกมันเข้ามาหาเราถึงในบ้าน ถึงในมือถือของเราและลูกของเรา ถ้าเรายังเป็นคนที่ปล่อยปละละเลยไม่สนใจไม่เรียนรู้ นะครับกับเรื่องราวเหล่านี้เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นทาสของชัยฏอนในขณะที่เราชื่อว่าบ่าวของอัลลอฮ์ก็ได้